Chào các bạn สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเรามาดูเนื้อหาใน บทที่14นะครับบทสนทนาที่3เรื่องของ อังเจลา làm quen với một sinh viên người Mỹ gốc Việt trên phi cơ นะครับก็คือ อังเจลา làm quen นะครับ quen นี่แปลว่าคุ้นเคย làm แปลว่าทำนะแองเจลา làm quen คือแองเจลาสร้างความคุ้นเคยนะครับ với một sinh viên người Mỹ gốc Việt นะครับ กับ นักศึกษานะครับ sinh viên นักศึกษา người Mỹ ชาติอเมริกัน gốc Việt เชื้อสายเวียดนามนะครับ một คือหนึ่งคนนะครับหรือคนหนึ่ง สร้างความคุ้นเคยกับ นักศึกษาอเมริกันเชื้อสายเวียดนามคนหนึ่งนะครับ trên phi cơ ก็คือบนเครื่องบินนะครับ เองเจลาพูดกับนักศึกษาคนนั้นก็ชื่อเวียดอันนะครับนักศึกษาคนนั้น เองเจลาพูดว่า Tôi tên là Angela, anh tên là gì นะครับฉันชื่อแองเจลาคุณชื่ออะไรนะครับ anh ในที่นี้เป็นคำเรียกนะครับเห็นว่า นักศึกษาคนนี้ชื่อเวียดอันซึ่งมันจะสับสนกับคำว่า anh ซึ่งเป็นคำที่เอาไว้เรียกนะฮะเข้าใจว่า ผู้แต่งหนังสือเล่มนี้เขาจงใจให้เรา ได้สังเกตนะว่าอันไหนเป็นคำเอาไว้เรียกคนอันไหนเป็นชื่อของคนจริงๆนะครับ เวียดอันนะครับก็เลยตอบว่า Tôi tên là Việt Anh นะครับฉันชื่อเวียดอันนะครับ Hân hạnh được gặp Angela นะครับก็คือเป็นเกียรติที่ได้รู้จักอังเจลานะครับอังเจลาตอบว่า Tôi cũng rất vui được biết anh Việt Anh, anh còn đi học không นะครับ Tôi cũng rất vui ฉันดีใจอย่างมากนะครับ được biết anh Việt Anh ได้รู้จัก คุณนะครับคุณชื่อ เวียดอันนะครับคุณเวียดอัน Anh còn đi học không คุณยังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมนะครับ เวียดอันตอบว่า Tôi là một sinh viên tiến sĩ ở Đại học Berkeley, tiểu bang Cali นะครับ Tôi là ฉันเป็นนะครับ một sinh viên นักศึกษาคนหนึ่ง tiến sĩ ปริญญาเอก ฉันเป็นนักศึกษาปริญญาเอกคนหนึ่งนะครับ ở Đại học Berkeley ที่มหาวิทยาลัย เบิร์กเลย์นะครับ tiểu bang Cali นะครับมลรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับ เองเจลานะครับพูดว่า Anh đang theo học ngành gì นะครับ Anh đang theo học ngành gì ก็คือ คุณกำลังเรียนนะครับ đang theo đang นี่กำลัง theo học ก็คือ เรียนนะครับ แต่ต้องใช้กับ ngành ซึ่งแปลว่าสาขานะครับก็คือคุณกำลังเรียนในสาขาอะไรนะครับ เวียดอันตอบว่า ngành lịch sử นะครับก็คือสาขาประวัติศาสตร์ Tôi đang nghiên cứu về du lịch Việt Nam và Trung Quốc นะครับ Tôi đang ฉันกำลัง nghiên cứu นะครับก็คือวิจัย về lịch sử นะครับโทษทีเมื่อกี้อาจารย์ผิด lịch sử นะอ่านว่า lịch sử เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เวียดนามนะครับและ จีนนะครับ Trung Quốc คือจีน แองเจลาก็เลยพูดว่า Vậy anh mới về Việt Nam để ถ้าอย่างนั้นคุณเพิ่งมาเวียดนามเพิ่งกลับมาเวียดนามเพื่อจุดๆนะครับคือพูดยังไม่จบนะครับเวียดอันก็เลยตอบว่า để tìm một số tài liệu cho luận án của tôi นะครับ เพื่อค้นหานะครับ số tài liệu tài liệu ก็คือเอกสารหมวด số คือจำนวนหนึ่ง เพื่อค้นหาเอกสารจำนวนหนึ่ง cho luận án นะครับสำหรับ luận án คือวิทยานิพนธ์นะครับสำหรับวิทยานิพนธ์của tôi ของฉันนะครับ ถัดมานะครับ ส่วนที่2ของบทสนทนาก็คือ câu chuyện tiếp tục นะครับการสนทนาดำเนินต่อไปนะครับ แองเจลาพูดว่า anh có tìm được nhiều tài liệu không คุณได้ค้นพบ tài liệu นะครับ ก็คือเอกสาร nhiều ก็คือเยอะคุณได้พบเอกสารจำนวนมากไหมนะครับ เวียนอันตอบว่า nhiều nhưng chưa đủ tôi sẽ phải sang Pháp và Trung Quốc nữa นะครับ ตอบว่าจำนวนมาก nhưng chưa đủ แต่ยังไม่พอนะครับ tôi sẽ phải sang Pháp ก็คือผมต้องไป ผมจะต้องไปนะ sẽ นี่จะนะ ต้องไป Pháp คือฝรั่งเศสผมจะต้องไปฝรั่งเศส và Trung Quốc เหนือ และ ประเทศจีนด้วยนะครับหรือเพิ่มเติมนะครับ ถัดมานะครับอังเจลาพูดว่า Vậy anh có thông thạo tiếng Pháp và tiếng Trung Quốc không? Vậy ก็คือ ถ้าเช่นนั้นนะครับ Anh có thông thạo คุณต้องชำนาญ tiếng Pháp ภาษา ฝรั่งเศส và tiếng Trung Quốc และภาษาจีนไหมนะครับ ก็คือ คุณชำนาญภาษาเอาใหม่นะคุณชำนาญภาษาฝรั่งเศส และภาษาจีนไหมนะครับเวียนอันตอบว่า สู่เดเดือก สู่เดดอกโทยนะครับก็คือบอกว่าเพียงพอแค่สำหรับ อ่านเท่านั้นนะครับคือ ชำนาญเรื่องการอ่านนะเรื่องอื่นอาจจะไม่เก่งเรื่องพูดเรื่องฟังนะครับ เพราะงานเขาเป็นการอ่านเอกสารเป็นหลักนะครับ ถัดมาแองเจลาพูดว่า Ước gì tôi cũng biết nhiều thứ tiếng như anh. À này, anh Việt Anh sinh ra và lớn lên ở đâu? ก็คือ ước gì ก็คือฝันว่าหวังว่านะครับ Tôi cũng biết nhiều như tiếng như anh ก็คือฉันจะสามารถ เข้าใจหรือรู้หลายภาษานะครับ เช่นเดียวกับนะครับ cũng ก็คือด้วยหรือเช่นเดียวกับ Như anh ก็คือเหมือนกับคุณนะครับ ฉันจะสามารถรู้หลายภาษาเหมือนกับคุณด้วยนะครับแปลอย่างนี้นะครับ อาไน ก็คือนอกจากนี้นะครับเป็นคำเหมือนคำอุทานด้วยนะครับ อัน เวียดอันคุณเวียดอันนะครับ sinh ra เกิด và lớn lên และเติบโตở đâu ที่ไหนนะครับ เวียดอันตอบว่า tôi sinh ra ở Long An nhưng theo gia đình sang Mỹ năm 1983 khi tôi được 15 tháng นะครับ Tôi lớn lên ở Nam Cali gần Sài Gòn nhỏ นะครับ ก็คือ tôi sinh ra นะครับผมเกิด ở Long An ở Long An ก็คือจังหวัดลองอันนะครับ nhưng theo gia đình sang Mỹ นะครับแต่ theo ก็คือตามนะครับ แต่ตาม gia đình sang Mỹ ครอบครัวมาที่อเมริกานะครับ Năm 1983 ก็คือในปี năm ในปีนะครับ một nghìn 1,000 chín trăm 983 นะครับ1983นะครับ Khi tôi được นะครับตอนที่ผม được คือได้นะครับ Mười lăm tháng mười lăm tháng ก็คือ ตอนที่ผม được แปลว่าได้ก็ได้ในที่นี้คือมีอายุได้นะครับ mười lăm tháng คือ15 เดือนนะครับตอนที่มาสหรัฐนะครับ Tôi lớn lên ở Nam Cali นะครับผมเติบโตที่ กาลีคือแคลิฟอร์เนีย Nam คือใต้ผมเติบโตที่แคลิฟอร์เนียใต้นะซึ่งเป็นชื่อรัฐนะครับ Gần Sài Gòn nhỏ ใกล้กับลิตเติ้ลไซง่อนนะครับ ในสหรัฐนะครับ แองเจลาตอบว่า tôi cũng lớn lên ở đó นะครับ ฉันก็เติบโตขึ้นที่นั่นเหมือนกันนะครับ Thật ra một sự thật ra นะครับ Một sự ngẫu nhiên นะครับ ก็แปลว่า thật là thật là คือมันช่างนะครับหรือจริงๆเหลือเกินอะไรเงี้ย một sự ngẫu nhiên ก็คือ บังเอิญเหลือเกินนะครับ sự ngẫu nhiên แปลว่าบังเอิญหมดนี่เป็นคำที่ต้องใส่ไว้ข้างหน้าแปลว่าหนึ่งนะครับ ดังนั้นสำนวนนี้ก็คือช่างบังเอิญเหลือเกินนะครับ เวียดอันก็แปลว่า hay quá นะครับ ยอดไปเลยนะครับแปลว่ายอดไปเลย ทีนี้มาดูคำศัพท์นะครับ làm quen นะครับแปลว่า make friend นะครับ ก็คือสร้างความคุ้นเคยนะครับ làm ทำ quen คือคุ้นเคย Tiến sĩ นะครับแปลว่าปริญญาเอกนะครับ Theo học นะครับ ก็คือศึกษาอยู่ในสาขานะครับ Lịch sử นะครับแปลว่าประวัติศาสตร์ Nghiên cứu แปลว่าวิจัยนะครับ Tài liệu แปลว่าเอกสารนะครับ หลวนอันนะครับแปลว่าวิทยานิพนธ์ ทงทาวหรือว่าใส่นะครับแปลว่า ชำนาญเชี่ยวชาญนะครับ ถือนะครับแปลว่าเป็นคำที่นับ ที่จะต้องวางไว้หน้า ภาษาถ้าเราจะนับภาษานะต้องเอาคำว่าถือไปไว้ข้างหน้านะ ภาษาฝรั่งเขาเรียกคำที่ไว้นับเขาเรียก classifier นะครับ ถัดมานะครับยือหรือว่าสงยือแปลว่าเหมือนหรือว่าเช่นเดียวกับนะครับ นำกาลีก็คือรัฐแคลิฟอร์เนียใต้นะครับนำนี่แปลว่าใต้นะครับ สื่อเหงาเงียนนะครับแปลว่า coincidence คือบังเอิญนะครับ มาดู language point นะครับใช้ถือเตียงนะครับ เมื่อนะครับพูดถึงหลายๆภาษาถ้าเป็นหลายๆภาษาต้องมีการใส่ถือเข้าไปข้างหน้านะครับ อังเจลา biết nói mấy thứ tiếng นะครับ อังเจลารู้จักพูด กี่นะครับภาษานะครับ หรือพูดได้กี่ภาษา ถัดมานะครับ Tôi biết nói bốn thứ tiếng ฉันสามารถพูดได้4ภาษา ถัดมานะครับคำว่าสงยือหรือยือคำเดียวนะครับ มีความหมายว่าเช่นเดียวกับนะครับ เช่น Tôi muốn nói tiếng Việt thông thạo giống như Angela ฉันต้องการ พูดภาษาเวียดนามได้อย่าง คล่องแคล่วนะครับเช่นเดียวกับอังเจลานะครับ หรือถัดมานะครับ Trời hôm nay đẹp như hôm qua นะครับก็คืออากาศวันนี้ดีเช่นเดียวกับเมื่อวานนะครับ ครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่ครับ Chào các bạn.